อันว่าบุญบุญนี้บ่มีไผปันแจก มันบ่แหกออกได้คือไม้ดอกผ่ากลาง คือจั่งเฮากินข้าวเฮากินเฮากะอิ่มบ่หลอนไปอิ่มท้อง เขานั่นผู้บ่กินพี่น้องเอ้ย
ขออนุญาตได้พี่เด้อ ครับผม ครับสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องช่องความสุขเล็กๆสุธินบ้านนาครับมื้อนี้มา ทางตลาดบ้านอ่างศิลาครับ อำเภอภูเวียงจังหวัดขอนแก่นเฮาครับช่วงเช้าๆของวันที่23ว่าระหว่างราคางัวกับราคาควายว่ามันขึ้นมันลงส่ำใดครับพี่น้องเดี๋ยวไปเบิ่งบรรยากาศพร้อมๆกันครับผมเชิญครับผม โอ้อ้ายสวัสดีครับผม
สวัสดีครับ
โอ้ยข้าวแดงจึงเคืองมันเป็นสายใดเนี่ยอ้าย
เพชรอุดรครับ
สายเพชรอุดรครับพี่น้องความสูงหลายปานใดอ้าย
124 25ยี่ดอก
124 25ครับโอ้ยเนื้อหนังดี ฝากพี่น้องเฮา มื้อนี้ตลาดบ้านอ่างศิลาครับอำเภอภูเวียงจังหวัดขอนแก่นเฮาพี่น้องช่วงเช้าๆของวันที่23กันยายน อ้ายว่าหลายปานใดตัวนี้
ว่า32,000ครับ
32,000
32,000ครับ
32,000ครับพี่น้อง เนื้อหนังดีให้โอ้คุณพ่อมาจากตัวมื้อนี้คุณพ่อเฮา
พ่อได้มาสองตัว
เอาโอ้ยเดี๋ยวสิไปหาครับคุณพ่อครับโอ้ยหน้าเขาดีครับเป็นสายเพชรอุดรเนื้อหนังมาเต็มหมดครับพี่น้อง ทุกอย่างครบเสร็จหมดตาแต้มแก้มจ้ำ เล็บกะล่าแข้งขาเหี่ยวความสูง
24 25ได้
124 25ได้อยู่ครับพี่น้องเอาฝากพี่น้องเข้าไว้ครับไอ้ไส้มาได้ใส่ก่อ
มาแต่อำเภอหนองนาคำครับ
หนองนาค่ำขึ้นจังหวัดขอนแก่นเนาะครับพี่น้องใกล้ๆเฮามีรถบริการรับส่งอยู่หน่อยเนาะ
มีครับมี
เอา100 กิโลเฮามีฟรีน้ำเพิ่นบ่
ครับมีครับมี
เอามีฟรี100 กิโลอยู่เด้อครับเด้อพี่น้องเอาทั้งไกลทั้งไกลผู้อยากได้ครับ แม่สาวน้อยราคา32,000หน้าตาดีครับพ้นเขาใหญ่เอาฝากพี่น้องเข้าไว้ฝากเบอร์ไปนี่ไอ้
094ครับ
ครับผม
507ครับ
ครับ
5986ครับ
ครับผม
พ่อยบครับ
เอาพอยกครับขอบคุณหลายๆครับผมไอ้สวัสดีครับสวัสดีครับครับฝากพี่น้องเข้าไว้ครับแม่ลูกเป็นตะเลี่ยงครับลูกเลยเดียนกลัว
ครับ
ไอ้สวัสดีครับผม โอ้ลูกมันเป็นลูกบักใดเนี่ยไอ้
บ้านครับ
ลูกบ้านๆเฮาแม่สูงหลายปานใดครับผม
135บวก
135ไอ้ไส้มาได้ใส่เกาะ
ภูเขียวครับ
มาแต่ภูเขียวครับกล้วยภูเขียวครับพี่น้อง กล้วยแม่ลูกเป็นตะเลี่ยงครับ ความสูง135บวกเป็นลูกผู้ ลูกได้เดียนน้อยๆครับ หน้าตาดีครับพี่น้องเป็นตะเลี่ยงครับ ราคาเท่าไหร่ก็ไอ้
ห้องไว้42ครับ
40,000กับ2,000เด้อพี่น้องเด้อ หน้าเขาดีครับ แม่เพิ่นลูกที่เท่าใดแล้วนี่ครับผม
ลูกสองครับ
แม่ลูกสองครับ สายบ้านๆเฮาแต่ว่าเป็นตะเลี่ยงครับพี่น้อง เบื้องต้นเบื้องโตน้ำกัน ฝากพี่น้องเข้าไว้สำหรับท่านใดมองหาแม่ลูก ราคา42,000เป็นตะเลี่ยงครับ ฝากพี่น้องเข้าไว้ครับแม่ลูกผู้ลูกได้เดือนหนึ่งครับไอ้ไส้ฝากเบอร์นะครับผม
099ครับ
ครับผม
437
ครับ
5210ครับ
ครับผมขอบคุณหลายๆครับไอ้ครับครับสวัสดีครับ แม่สาวเพิ่นผสมไปเนี่ยไอ้
ยังครับยัง
เพิ่นเป็นสายใดล่ะไอ้
เที่ยวยังไม่ได้ลดเลย สายเพิ่นว่าลูกสร้างอุดรครับ
ลูกสร้างอุดรน้อยเนาะอู้หน้าเขาดีแท้ ตาแต้มแก้มจ้ำเด้อพี่น้องเอา จับให้พี่น้องเบิ่งโอ้เป็นตาเลี้ยงแท้เนาะ ไอ้ไส้130เท่าใดก็ความสูงไอ้
37 38ครับ
137บวกอยู่ครับพี่น้องโค่นเขาดีเบิ่งเนี่ยจับได้บายได้ไอ้ไว้ไอ้ห้องไว้ว่า 40 45เนาะ
45
เบิ่งหน้าเขาน้ำกันครับต้นโตดี เป็นแม่สาวอยู่ มันขึ้นยักเทือไปไอ้
ยังครับยัง
ยังบ่ทันได้ขึ้นเนาะ
อยู่ครับ
เบิ่งโอ้จับงามได้ละเนาะไอ้เนาะ
ยาวครับ
ยาวดีได้ยาวเหรอ เอาฝากพี่น้องเขาไว้ครับอีกตัวใดอีกตัวหนึงไอ้
สาวน้อยครับ
สาวน้อยนี่หลายปานใดเนี่ยตัวนี้
23,000ครับ
23,000ครับเอาตัวนี้มีเรามีกอบ่ไอ้
ตัวนี้เป็น สายพัฒนาพัฒนา
สายพัฒนาแต่ว่าก็โค่นเขาดีเนาะไอ้เนาะ
โมโหจัก
โค่นเขาใหญ่ดีครับพี่น้อง ตัวเลี้ยงอุ้ยหุยอยู่ เบิ่งหางน้ำกันครับ ตัวนี้ห้องไว้23,000หน่อยเนาะ23,000ราคานี่ก็พ่อคุยกันได้อยู่เนาะ
ต่อรองได้
เอา
โตครับผม
ต่อรองกันได้สุดโตเด้อครับเด้อไอ้ไส้เรามาจากภูเขียว มาแต่เช้าๆออกมาแต่เช้าเนาะไอ้เนาะเอามาสองตัวมาได้ตี 4เดียวโอ้เอาฝากพี่น้องทางไกลเฮาทางออนไลน์เฮาครับ ไกลไกลมีบริการส่งอยู่หน่อยเนาะ เอาถ้าพี่น้องเฮาเบิ่งอยู่พูนเพิ่นอยากได้ทางอัน ชลบุรีพุ่นมีบ่ส่งบ่
ส่ง
ส่งอยู่เนาะครับเนาะเอาส่งทั่วประเทศแต่ว่าไกลๆก็มีค่าส่งธรรมดาเนาะไอ้เนาะเอาประกันอยู่ที่100 กิโลเด้อพี่น้องเด้อเอาสองตัวนี่ประกันทุกอย่าง ประกันให้ทุกอย่างครับพี่น้องแต่ราคากับพ่อคุยกันได้ แม่น้อยๆนี่23,000ครับแต่อีแม่สาวใหญ่นี่45,000เนาะไอ้เนาะ
ลดได้ครับ
ลดได้ครับผมเอาไอ้ไส้ฝากเบอร์ไว้อีกนะครับ
095
ครับผม
947
ครับ
7382ครับ
ไอ้หยังครับผม
ไอ้หลอด
เอาไอ้หลอดจากภูเขียวเนาะไอ้เนาะ
ผม
เอาฝากพี่น้องเขาแน่โอ้ยไอ้ไส้มาแต่เช้าๆมาได้ตี 4เนาะไอ้เนาะเอาพี่น้องฝากทางออนไลน์เขาแน่ผู้ใดเบิ่งช่องอยู่อยากได้แม่สาวงามๆกับแม่สาวน้อยเอาราคาตัวหนึ่งกับ23,000ตัวหนึ่งกับ45,000ครับผมเอาลดได้อยู่ครับราคานี่ครับไอ้ไส้ขอบคุณหลายๆครับไอ้ครับครับสวัสดีครับ มันเป็นสายเพชรอุดรดีครับพ่อ
ครับสายเพชรอุดรครับ
ครับสายเพชรอุดรครับพี่น้องความสูง135บวกได้อยู่ครับ ขึ้นยักเทือไปพ่อ
ขึ้นเที่ยนึงเจ้าของเขาบ่มีเงินครับครับ
เอาคุณพ่อมาได้ใส่ก็ครับ
ผมมาจากภูเวียงตำบลนั้นชุมแสงครับ
เอา
ชุมแสง
โอ้อีพ่อจากภูเวียงหน้าชุ่มแสงเฮาครับเนาะ
ครับผม
เอาราคา38,000
8,000
38,000ครับพี่น้องสายเพชรอุดร ต้นโตดีเด้อพี่น้องเด้อแข้งขาเหี่ยวแต่ว่าเล็บอยากเหี่ยวจักหน่อยเพราะว่าเป็นควายยืนคอกเนาะพ่อเนาะ ส่วนอื่นบ่มีหม่องตีครับ โตเหี่ยวลำโตดีครับพี่น้อง ควายอายุได้จักปีแล้วพ่อ
ส้น2 ปีแล้วครับ
ชน2 ปีแล้วแขวล้นไปพ่อนี่
บ่ฮู้คือกันผมว่าได้เปิดเบิ่งซ้ำ
เอาอีพ่อเราเอามาเราก็บ่รู้คือกันนะครับเนาะท่านใดสนใจสายเพชรอุดรครับ ราคาเปิดไว้อยู่ 38,000เอาฝากพี่น้องเอาไว้ครับ ทางไกลทางไกลอยากได้สายเงี้ยวๆลำโตดีครับเงาหางดี เล็บเงี้ยวจักหน่อยแต่ว่าก็บ่มีปัญหาครับบ่บิด
แต่งได้แต่งได้
แต่งได้ครับเล็บบ่บิดบ่เบี้ยวครับพี่น้องแต่ว่าแห่งเล็บเงี้ยวเป็นกล้วยยืนคอกครับกล้วยยืนคอกเนาะพ่อเนาะเอาคุณพ่อฝากเบอร์ไว้นะครับพ่อครับ
096
ครับผม
0088
ครับผม
478ครับผม
ครับ ครับผมคุณพ่อหยังครับ
พ่อศักดาครับ
พ่อศักดาเอาฝากพี่น้องเฮานำครับเนาะ
ครับ
บ้านหน้าชุ่มแสงเนาะพ่อ
ครับ
ครับภูเวียงเฮาครับไกลๆเฮามีรถบริการส่งอยู่เนาะพ่อเนาะ
ผมมีรถผมเองอยู่
เอาฝากพี่น้องเฮาไว้ครับผมคุณพ่อขอบคุณหลายๆครับพ่อครับ
ครับขอบคุณคร
ครับ ครับคุณพ่อสัวัสดีครับ
บ ครับ
ครับคุณพ่อสวัสดีครับพ่อ
ครับผม
โอ้ยอีพ่อมาแต่ไสนี่
มาจากภูเขียวครับ
มาแต่ภูเขียวมื้อนี้เอามาจากตัว
มาซื้อ
มาซื้อที่พ่อนี่ โอ้นี่ตีได้ตัวนี้ที่พ่อ
ได้ตัวนี้ครับ
หลายปันใดราคาสิขายนี่
วันเดียว 23,500
23,500มี500อยู่เนาะพ่อเนาะ
500เพียต่อ
เพื่อต่ออีกโอ้มันเป็นลูกไผ่นี่พ่อ
มันลูกบ้านๆนี่แหละครับ
ลูกบ้านๆคือเป็นตา เข่าไถดีแท้พ่อเบื้องนอกเพิ่นแม่นี่ไหมโอ้ เนื้อหนังดีได้อล่ะครับพี่น้องเงาหางคือยังไงดีแท้พ่อ
ครับ
โอ้
อยู่ที่เชิงอยู่
เบิ่งดูครับ เอาเล็บคือเป็นเล็บงามแท้พ่อ
เล็บงามอยู่
โอ้ เล็บจิกดีเนาะพ่อเนาะ เอาฝากพี่น้องเข้าไว้ครับราคา20,000เท่าไรก็พ่อ
23,500
23,500เอาฝากเบอร์ไปแน่พ่อ
ว่าหาเบอร์อยู่นะครับ
เอาคุณพ่อเราหาเบอร์อยู่ครับพี่น้องเฮาหาอยากได้น้ำคุณพ่อครับผม เดี๋ยวฝากพี่น้องเฮาไว้ครับสำหรับท่านใด อยากสิได้แม่สาวน้อยราคา 23,500ครับพ่อเบอร์ใดก็
080
ครับผม
429
ครับ
564 56473
เอาครับฝากพี่น้องอีพ่อหยังครับ
พอเพียนครับ
พ่อเพี้ยนเนาะครับเนาะโอ้เป็นตาเลี้ยงได้ล่ะครับหน้าเขาหัวโมโมซะ ลูกบ้านๆเฮาครับ
ลูกบ้านๆครับ
โอ
แม่มัน้ให้ลูกดี
แม่ให้ลูกดีเนาะพ่อเนาะ
ครับ
โอ้ครับพี่น้องท่านใดสนใจก็ จังโทรมาสอบถามคุณพ่อเราได้ครับผม
ครับ
บ่มีตำหนิจักหม่องเนาะพ่อเนาะ
บ่มีครับ
เอาฝากพี่น้องไว้ครับผมขอบคุณหลายๆครับพ่อครับครับสวัสดีครับพ่อครับสวัสดีครับได้พ่อคุ้ย
มีเท่านี้
มีเท่านี้ติ
บ่กล้าซื้อหลาย
บ่กล้าซื้อหลายย่านมันติดมือบ่
แม่นคาดเลี้ยง
ท่านเลี้ยง
หลายตัวแล้วมันเลี้ยงเอาทีละตัวสอง
เอาทีละตัวสองตัว
ซ้ำนี่ยังรำคาญอยู่
ตำนี้ก็ยังยากอยู่เนาะพ่อเนาะ
มาก็บ่คือนะ
ถ้าพี่น้องเฮาอยากได้ทางไกลทางไกลนี่ส่งได้บ่100 กิโลนี่พ่อ
บ่100 โลไปได้อยู่
100 โลไปได้อยู่บ่ครับแต่ทางไกลเฮาก็
กำไรทีละ200เนาะ
กำไรบ่หลายเนาะพ่อเนาะ
คันเราว่าข่อยเจ้ามีเลขโทรเราข่อยไปได้เจ้าอยู่เฮียนเด้อโอ้ยเอาหมดมือ
เอาหมดมือเนาะครับเนาะ
เอาหมดมือ
มันเป็นสายใดนี่พ่อตัวนี้ มีเรามีกูลบ่
ก็มีเด้อล่ะเขาก็ว่าลูกของช่องดี
ลูกท้องดีติครับ
แนวกับบ้านคนเขาเนาะ
แต่ว่าก็บ่มีใบเนาะครับเนาะ
บ่
เอาฝากพี่น้องเฮาครับ ลูกท้องดี แต่ว่าใบหลอดบ่มีแต่ว่าท้ายคืองามดีแต่พ่อ
งาม
ท้ายเต็มดีเนาะพ่อเนาะ เอา ราคา 27,000 ดิพ่อ
วางสั้นเหรอ27,000ก็สิลดให้แน่ก็สิ
ครับ
ก็ไปส่งไก่กับบ่เหลือค่าน้ำมันเลยบ่อยากไปบ่อยากให้ท้ายดอกที่จริง
ครับ
มันเสียความรู้สึกเนี่ยเขาจะรู้มาก
ครับ
เสียตนเขาเจ้า
มันไก่กับเฮากับค่าน้ำมูกน้ำมันเนาะครับเนาะ
ค่าลังเที่ยวพุ่นแม่ ฝากเพชรบูรณ์ไปพุ่นแม่
มันไกลโพดเนาะพ่อเนาะ
ข่อยเดือทั้งสามพุ่นนะ
โอ้
คนละกำไรได้พันเดียวนึงทั้งสาม
กำไรพันเดียวแต่ว่าไปถึงสามไกลไกลเกิน100 โลเฮาก็ลำบากเนาะครับพ่อเนาะ
เขาบ่กล้าว่าหลาย
อ๋อครับผม
อายเขาว่าหลาย
เอาราคาหน้าสนามเด้อพี่น้องเด้อ100 กิโลราคา 27,000ครับ มี2ตัวตัวละ 27,000ครับพี่น้อง แต่ว่าเราสายกับบ่มีใบดอกแต่ว่าเป็นเชื้อสายของท้องดีเนาะไอ้เนาะ
ท้องดี
เอาฝากพี่น้องเขาไว้ครับผมเอาฝากเบอร์ไว้นะครับผม
061
ครับ
061
ครับ
050
ครับ
3178
ครับผม
มีแค่นั้นล่ะ
ครับผมขอบคุณหลายๆครับผมให้โชคๆมันๆนะครับเด้อ เอาพี่น้องครับฝากพี่น้องเขาไว้ครับ สาวบ้านๆเด้อครับพี่น้องเด้อสวัสดีครับคุณพี่ครับ
สวัสดีค่ะ
มื้อนี้คือเอางามมาแท้คุณพี่เอามาจากตัวมื้อนี้
เอามาสองสามตัวค่ะ
สองสามตัวเนาะโอ้อันนี้มันเป็นสายใดนี่ขึ้นสวยแท้ครับ
อันนี้กล้วยขอกน้ำบานเขาค่ะ
กล้วยขอกบ้านๆครับเอากล้วยบ้านๆเด้อพี่น้องราคาหลายปานใดคุณพี่
เอาไปเศร้าเก่าค่ะ
ราคา 29,000ครับพี่น้องอยู่ตลาดบ้านอ่างเขาเด้อครับเด้อ อำเภอภูเวียงจังหวัดขอนแก่น
ประมาณ127นี่แหละค่ะ
127บวกอยู่เนาะครับเนาะ เอาฝากพี่น้องเขาไว้สำหรับท่านใดที่มองหาแม่สาวน้อย ความสูง137อยู่ครับ
120
โอ้127เนาะครับเนาะ โอ้เงาหางดีได้ล่ะพี่น้อง จับได้บายได้เพิ่นมีตำหนิจังหม่องบ่นี่ใหญ่
บ่มี
บ่มีเนาะ ราคานี่ก็ยังต่อรองกันได้อยู่เนาะครับเนาะเป็นแม่บ้านๆเด้อครับเด้อ หน้าตาสวย สีดอกเหล้าครับต้นโตดีแข้งขาดีครับ บ่มีหม่องตีจักหม่อง เพิ่นขึ้นจักเทื่อไปเพิ่นเป็นสัตว์จักเทื่อไปพี่
เพิ่นเป็นควายน้อยอยู่
ควายน้อยอยู่เนาะพี่เนาะ เนื้อหนังดีเด้อครับ เอาฝากพี่น้องเอาไว้แน่ฝากเบอร์ให้เย่เนาะ
088 ค่ะ
ครับผม
651
ครับ
4030ค่ะพี่
ครับ
ติดต่อน้องเพี้ยนหนองบัวลำภูได้ค่ะ
อ๋อครับอยู่คอกอยู่ฟาร์มเฮามีบ่
มีอยู่ค่ะมีหลายตัว
ถ้าพี่น้องเฮาอยากไปเบิ่งอยู่หน้าคอกหน้าฟาร์มนี่พิกัดเฮาอยู่ไสครับบอกพี่น้องเฮาอีกแน่
ได้ อยู่ ติดต่อไปที่เบอร์โทรเลยค่ะเดี๋ยวส่งให้ส่งหมุดให้
อ๋อ เอา เดี๋ยวส่งหมุดเนาะปักหมุดให้ครับเอาฝากพี่น้องเฮาไว้หาผู้ใดอยากได้อยู่คอกอยู่คอกเฮาหลายปานใดครับพี่
อยู่คอกก็มีอยู่4-5 ตัว
4-5 ตัวอยู่เนาะครับเนาะในราคาหลักหมื่นเนาะพี่
ราคาประมาณ20 กว่านี่แหละ
อ๋อ20 กว่าเป็นแม่สาวเนาะพี่เนาะเอาฝากคุณพี่หลายๆครับผมขอบคุณหลายๆครับคุณพี่ครับขอบคุณครับสวัสดีครับ เป็นลูกสายเบิ่มที่ไอ้สายเบิ่มเนาะ เนื้อหนังดีเด้อพี่น้องโอ้ราคา15,000ที่ไอ้ แหมพี่น้อง กล้วยเถือกราคา15,000ครับพี่น้องต้นตัวดีเบิ้งไทยดูพี่น้องโอ้ไอ้ไส้ ฝากพี่น้องเข้าไว้ครับผมเอาไอ้ฝากเบอร์ไว้เนี่ย
094
ครับ
160 4762 ครับ
ครับผมโอ้ยเบิ่งดูเบิ่งหน้าเขาน้ำกันครับพี่น้อง ลูก สายเบิ่มพันล้านครับหวันซองทาง หน้าตาดีเด้อครับ ฝากพี่น้องเข้าไว้ราคา15,000ราคานี้ก็ยังต่อรองกันได้อยู่คุยกันได้อยู่ครับ เป็นตะเลี่ยงครับเงาหางดี เนื้อหนังดี เบิ่งถ่ายน้ำกันดูครับ เงาหางเต็มดีเลยครับ ได้ประมาณ7 เดือนความสูง120บวกครับ ฝากพี่น้องเข้าไว้ครับเตือกหน่อย ฝากกล้วยงามๆครับในสนามบ้านอ่างศิลา อำเภอภูเวียงจังหวัดขอนแก่นเฮาครับพี่น้อง โอ้ยบ่เคยเห็นกล้วยสีหนักๆครับคันว่าดอนกับบ่ดอนคันว่าดำกับบ่ดำคันว่าขาวกับบ่ขาวครับเดี๋ยวไปสอบถามคุณพี่แล้วก่อนครับผมคุณพี่สวัสดีครับดีครับ ครับสวัสดีครับคุณพี่เฮาเอามาแตะไสนี่กล้วยตัวนี้
สีบุญเรือง
มาแต่สีบุญเรื่องครับพี่น้องอุ้ยพี่น้องเบิ่งดูครับความสูงหลายปานใดพี่129อยู่ครับแม่สาวน้อยอายุเพิ่นหลายปานใดครับพี่
ไอปี3 เดือนจ้ะ
ปี3 เดือนครับพี่น้องเบิ่งใกล้ๆน้ำกันครับ อุ้ยเนื้อหนังดีปลายเขาแก้วเนาะพี่เนาะ
จ้าปลายเขาแก้ว
เบิ่งหน้าตาให้พี่น้องเบิ่งหน้าตาน้ำกันครับ
เจ้าของควายคน
หน้าสวยครับพี่น้อง
เจ้าของอันควายผิวสีนึง
เจ้าของควายน่ะ ผิวสีน้ำเพิงเนาะพี่เนาะ
เนี่ย
แต่ว่าบัดควายคือจังสี
แล้ว
สีขาวงามครับพี่น้องเอาเบิ่งครับความสูงร้อย ความสูงร้อยเท่าใดก่อนคุณพี่
129
129บวกอยู่ครับพี่น้องเอาต้นโตดีครับ เงาหางดีพี่น้อง เย่เราเดี๋ยวไปเบิ่งราคากันก่อนครับ ราคาหลายปานใดพี่
95,000 บาท
95,000 บาท
มันพอซื้อครับไอ้แม่เนี่ย
พ่อซื้ออยู่ที่ไอ้
ครับผมไปมันเป็นพันอะไร
แม่นบ่มันบ่แพงโพดติ
หัวมันพัฒนาได้ครับ
พัฒนาได้อยู่แม่นบ่ไอ้มันเป็นสายใดบัดนี้ใหญ่ตัวนี้
ไอ้ลูกแก้วฟ้าจ้ะ
ลูกแก้วฟ้า มันเป็นสายดอนแน่นอนไอ้เนาะ
แม่น
โอ้มันคืองามแท้
ต่อไปได้200,000กว่าหมดแล้ว
มันบ่ขี้ไล่มันบ่ขี้ไล่
มันบ่ขี้ไล่เนาะไอ้เนาะ โอ้ห้าพี่น้องเฮามักน้ำนี่ ราคานี่ก็ยังคุยกันได้อยู่แม่นบ่ใหญ่
คุยกันได้จ้ะ
โอ้ ราคาห้องไว้ครับเอา ฝากพี่น้องเฮาไว้ครับต้นโตดีแข้งขาดีครับ เป็นจังไดเอ้ย งามบ่ เย้มาซื้อให้สิมาเอาตัวนี้ มาชมเอา เบิ่งพี่น้องดูครับ ให้พี่น้องเบิ่งใกล้ๆน้ำกัน หูว่ามันสายเพชรอุดรครับลำแพนเด้อพี่น้อง โอ้ยหน้าเขาดีเป็นตะเลี่ยงเป็นแม่แปลกๆครับ เป็นสายเผือกของเอียงก็เอี่ยแก้วฟ้าติ สายแก้วฟ้าเป็นสายดอนครับ แต่ว่าลูกออกมานี่แม่เพิ่นเป็นสายเพชรอุดรติครับพี่ แม่สายเพชรอุดรครับเบิ่ง หน้าเอิกดูพี่น้องโอ้ขาห่างๆเล็บงามๆครับเล็บจิกดีครับต้นโตดีบ่มีตำหนิจักหม่องครับ ฝากพี่น้องโค่นเขาใหญ่ๆเชื่องๆครับ คุณพี่เอาฝากเบอร์นะฮะพี่น้องเขามากน้ำพี่
092
ครับ
852
ครับ
1682
ครับคุณพี่หยัง
ชมพู่จ้ะ
คุณพี่ชมพู่เอากล้วยงามอยู่ในคอกในฟาร์มเฮามีจักตัวเย่
ก็จับมาตัวเดียว
เขาก็จับมาตัวเดียวเนาะครับเนาะ เอาฝากพี่น้องเอาผู้ใดมักก็คุยกันได้เนาะพี่เนาะราคานี่ครับขอบคุณหลายๆคุณพี่ครับครับสวัสดีครับคุณพี่ครับสวัสดีครับขายเป็นได้ก้อยราคา
เปิดไว้42,000
42,000มันผสมไปเนี่ย สายใดครับไอ้
สายอีสาน
สายบ้านๆเฮาเนาะครับเนาะความสูงคือสูงอยู่ไอ้
สูงอยู่ครับ130 กว่าแป40
แป140เด้อพี่น้องเอา130ไปป่ายอยู่ครับ ฝากพี่น้องเฮาไว้ครับเนื้อหนังดีเด้อ แข้งขาดีอ๋อไอ้ไส้เราก็ซื้อมาอีกที่หนึ่ง เอาบ่รู้จักเชื้อสายแต่ว่าหน้าตาดีเด้อครับเป็นตะเลี่ยง ไอ้ไส้เปิดไว้ราคานี่ก็ ต่อรองกันได้อยู่เนาะไอ้เนาะ
ครับผม
เอาฝากเบอร์ไว้ได้
092
ครับผม
918
ครับ
335
ครับผมมาแต่ไสไอ้
มาจากขอนแก่น
มาจากขอนแก่นในเมืองเฮา
ครับผม
ในเมืองเฮากับมาทางบ้านอ่างคือกันครับพี่น้อง งัวคุ้ยหลายครับมื้อนี้ราคาคุ้ยกับ เป็นตะเลี่ยงครับฝากพี่น้องเฮาไว้เนี่ย ตัวนี้ราคากับพ่อฟังครับผมราคาหลายปานใดก็ไอ้ฝากอีกหน่อยนึง
42,000ครับ
42,000ราคาห้องเด้อพี่น้องเด้อ หน้าตาดีครับ ท้องว่างอยู่หน่อยเนาะ
ครับผมบ่ทันทับจักเทื่อ
บ่ทันได้ทับ
ไถหน้าก็เป็นตัวเนี่ย
ไถหน้าก็เป็นขึ้นไปขึ้นนึกเรือไป
มันขึ้นอยู่ล่องบ่ไปทับ
ขึ้นอยู่แต่บ่ทันได้ทับเด้อพี่น้อง
เราไปไถหน้าอย่างเดียว
เอาไปไถหน้าโอ้ ควายไถนาก็ได้เด้อครับพี่น้องขี่ได้บ่
อันนี้บ่ฮู้คือกันครับ
บ่รู้
ไถนาอยู่
แต่ว่าไถนาอยู่พี่น้องเอาผู้ใดหาอยากเอาไปเข้าคอกเข้าฟาร์มหาอยากไปเฮ็ดเกษตรหน่อยเนาะ
ครับผม
เอาขอบคุณหลายๆครับอ้ายครับ
ครับ
เอามาจักตัวมื้อนี้อ้าย
เอามาสองตัวครับ
มาสองตัวตัวหนึงไปแล้วเนาะอ้ายเนาะ
ครับผม
เอาตัวนี้ก็ให้โชคมันๆเด้ออ้ายเด้อ
ครับ
ครับขอบคุณครับอ้ายครับสวัสดีครับ โอ้คือแม่ใหญ่ดีแท้ครับผมอ้าย
ครับผมแม่ใหญ่แม่เป็นตะเลี้ยงครับหนาตาใหญ่ดี
หนังหนาซาใหญ่เนาะครับเนาะความสูงหลายปานใดนี่ครับ
สูง138 39อยู่หรอ
138 39อ้ายไส้มาแต่ไสก่อ
แต่ขอนแก่นครับ
มาแต่ขอนแก่นเฮาเนาะครับเนาะบ้านนี้หยังครับ
บ้านค้อ
บ้านค้ออำเภอเมืองครับขอนแก่นเฮา ฝากพี่น้องเฮา138 39สถานะเพิ่นเป็นจังไดนี่ครับ
ท้องได้6-7 เดือนแล้วครับ
ท้อง6-7 เดือนท้องของบักใดอยู่
ครับพอกรมปศุสัตว์ครับ
เอา
ใบรับรองกัน
เอามีใบรับรองเด้อครับเด้อของกรมปศุสัตว์ครับฝากพี่น้องเฮาไว้ราคา40,000เท่าไหร่อ้าย
45,000 บาทครับ
45,000ครับผม
ราคาอะไรครับ
ราคานี่ก็ยังต่อรองกันได้อยู่ครับ ฝากพี่น้องเข้าไว้นำสำหรับท่านใดที่มองหา แม่ท้องอยู่หน่อยเนาะ
แม่ใหญ่ใส่หญ้าที่ดีครับอ้วนครับ
ครับ
ครับกล้วยราคา
เอากล้วยราคานี่เป็นตะเลี่ยงเด้อพี่น้องเด้อเชื่องๆครับ ฝากพี่น้องเข้าไว้เดี๋ยวจับให้พี่น้องเข้าเบิ่งครับผมเอานี่ครับผมโอ้
ซื้อเลี้ยงครับ
เป็นตะซื้อเลี้ยงสำหรับผู้ใดสิเอาไปเลี้ยงเด้อครับเด้อราคา45,000เนาะไอ้เนาะ เอาฝากพี่น้องเข้าไว้ท้องได้จักเดือนกว่า7 เดือนดิ
ครับผมเข้าเดือนที่ 7แล้วครับ
ท้อง เข้าเดือนที่7แล้วครับเป็นท้องลูกกรมปศุสัตว์มีใบมีหลอดรับประกันอยู่ครับแม่เชื่องๆครับพี่น้องต้นโตดีความสูง130
39อยู่ครับผม
139อยู่หน่อยเนาะ
ผมแม่นครับ
เอาฝากพี่น้องเข้าไว้ครับผมเอาฝากเบอร์ไว้นะครับผม
061
ครับ
943
ครับผม
4598ครับผม
ครับผม
ซื้อเชิดครับผม
เอาไอเชิดบ้านข้อ
ครับผม
ในเมืองเนาะขอนแก่นเฮาครับผมขอบคุณหลายๆครับมื้อนี้ครับ
ครับผม
ครับสวัสดีครับ เป็นแม่สาวเฮ้ยจังไดเนี่ยไอ้
เป็นหัวพาลูกนึงมาแล้วครับ
โอ้พานลูกหนึ่งมาแล้ว สถานะตอนนี้ยังท้องอยู่บ่เนี่ย
2 เดือนครับผม
ท้อง2 เดือนท้องของบักใดครับ
ของคมโตที่บ้านครับผม
โคมโตเนาะ
ครับผมครับ
แม่เพิ่นนี่แม่นี่เป็นสายใดเนี่ยไอ้คือเนื้อหนังดีแท้
เพชรอุดรครับผม
โอ้สายเพชรอุดร
ที่เลยครับผม
โอ้หูลำแพนเนาะไอ้เนาะ
ครับ
โอ้พี่น้อง หูลำแพนเลยครับ ฝากพี่น้อง โอ้เอิกบักพร้าวใหญ่เนาะ แข้งขาดีครับ เบิ่งถ่ายน้ำกันครับพี่น้อง
ตอนนี้รู้จักยังครับผม
อ๋อรับประกันทุกอย่างหน่อยเนาะ
วันดี
เงาหางดีครับท้องได้2 เดือน เอาฝากพี่ฝากน้องเขาไว้ความสูง133อยู่หน่อยเนาะ
3 บวกครับผม
ไอ้เอามาจากตัวมื้อนี่
เอามา3-4 ตัวครับ
โอ้มาเบิ่งดูทางนี่เฮา ไอ้อีแม่นี่แม่นแม่ลูกบ่คือแม่สาว
อันนี้มันเป็นแม่
แม่เปรี้ยวผมแยกลูกแล้วครับ
โอ้แยกลูกเนาะไอ้เนาะ
ครับตัวนี้ครับผม
ตัวนี้ว่าหลายปานใดนี่
ตัวนี้28,000ครับผม
28,000ครับพี่น้องโอ้ความสูงร้อยเท่าใดเนี่ย
130ละ
130ได้อยู่ครับ เอาโอ้ฝากพี่ฝากน้องเฮาไว้ครับไอ้ไส้มีแต่เป็นตะเลียงน้อยๆแม่นของเฮาบ่
แม่นครับแม่น15,000ครับ
โอ้น้อยๆนี่15,000น้อยเนาะ
ครับผม
โอ้ยราคา15,000น้อยๆนี่ครับเอาไอ้ฝากเบอร์ไว้อีกนะครับผม
094
094ครับ
160 4762ครับ
ครับ เอาไอ้หยังครับ
นะครับ
เอาขอบคุณหลายๆครับไอ้ครับครับสวัสดีครับ เบิ่งดูพี่น้องสาวน้อยๆตัวราคาหลายปานใดก็ไอ้15,000ครับพี่น้องเอาราคาห้องเด้อพี่น้องโอ้ ตัวละ15,000มันเป็นสายใดก็ไอ้ สายบ้านๆเฮาครับพี่น้อง เปลี่ยนเข้ามาใหม่ๆครับ ท่านใดอยากได้เด้อพี่น้องเอาตัวละ15,000เป็นเสียกเป็นปอหมดแล้วเนาะไอ้เนาะ เอาไอ้ไส้มาเด้อใส่เกาะ มาตาเกษตรสมบูรณ์ครับพี่น้องโอ้ราคานี่ก็ยังคุยกันได้อยู่เนาะไอ้เนาะ
ครับ
เอาฝากเบอร์เนี่ยไอ้
089
ครับผม
712
ครับ
2974
ครับผมไอ้หยังครับ
หอยดอเกษตรสมบูรณ์
เอาหอยดอเกษตรสมบูรณ์ครับพี่น้องเอาฝากพี่น้องเข้าไว้เนี่ยโอ้ยไอ้มือนี้มาจากตัว
สี่ครับหัวตัวนี้
โอ้ ข้วยเฮาจากตัว
ผู้สามตัว
โอ้ข้วยเนื้อก็มีน้อยเนาะ โอ้ห้าพี่น้องเฮาอยากได้นี่ไปเบิ่งอยู่หน้าคอกหน้าฟาร์มได้อยู่น้อยเนาะ
ได้ครับได้ครับ
เอา ฝากพี่ฝากน้องเฮาไว้มือนี้ไอ้ไส้เราเอามาหลายตัวอยู่
หลายตัวหัวตัวนี้
โอ้งัวก็มี เอาฝากพี่น้องเฮาไว้ขอบคุณหลายๆครับไอ้ดอครับครับสวัสดีครับสวัสดีครับ